สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องของปอมอีกแล้วนะคะ สาวภูไทในอเมริกาจ้า มื้อนี้มื้อนี้ตอนแรกปอมกับพ่อใหญ่จะพากันไปงานโชว์รถค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปจ้ะเพราะว่าเป็นวันฝนตกเนาะปกตินะเฮาสิพากันไปทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ไปงานแสดงรถก็จะมีแบบรถโบราณรถหยังแบบนี้นะคะ มากะตอนแรกกะว่าสิไปเฮ็ดวิดีโอ เอามาโพสต์มาแชร์ให้ทุกคนได้เบิ่งนะจ๊ะแต่ว่าไม่ได้ไปฝนตกอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาหาหยังกินกัน เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ ว่ามันมีหยังกินแน่ อืม น่าจะกิน น่าจะกินข้าวกะเพราจ้ะ กะเพราที่ผมเอ็ดเอ็ดไว้เมื่อวานนี้ กินข้าวกะเพราดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนนั่งรออยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ไปเอาถ้วยก่อน แล้วก็ได้ถ้วยมาแล้ว เอาทุกคนก็บ่เห็นแล้วซะ ให้จังไหนจะสิเห็นนะ ทุกคนก็บ่เห็นแล้วว่าผมเฮ็ดหยัง แบบนี้ดีกว่านะ เมื่อวานนี้ผมเฮ็ดกะเพรา เฮ็ดกะเพราไก่จ้ะ แล้ว ก็หุงข้าวไว้ ปกติปกติแล้วส่วนมากเขาจะหุงข้าวแล้วก็เฮ็ดกับข้าวไว้ แล้วก็ก็จะมีไก่นะจ๊ะ มีกะเพราไก่ โอ้ เนาะ กะเพราไก่ จะตักราดไปเลย ราดไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ ก็จะราดอย่างนี้ ตอนแรกนึกว่าสิได้ไปร้าน เอ้ย นึกว่าสิได้ไป งานโซโล แบบนี้นะทุกคน เราก็จะเอาใส่ ไมโครเวฟ สองนาทีครึ่ง ตอนนี้เราก็รอข้าวอยู่นะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะคะ เดี๋ยวรอข้าวแล้วเราก็จะกินข้าวกัน ทุกคนเป็นจังใดกันบ้างเนาะ สำบายดีกันบ่คะ <coughs> เสื้อตัวนี้นะ จริงๆแล้วมันก็จะเป็นคอแบบนี้ แล้วมันมันจุกคอนะจ๊ะ สามีผมก็เลยก็เลยตัด อันนี้เป็นเสื้อของสามีจ้ะ เพิ่นก็เลยตัด ขออนุญาตนั่งขัดสมาธิเลยจ้ะ อืม กะเพราของเราก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคน แซ่บนะ หน้าตาจะ โอ้คือหมุน หน้าตาอาจจะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ แต่ว่ามันแซ่บนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายนะคะ มาคอมเมนต์มาให้กำลังใจกัน ปอมน่ะดีใจแฮง อันมีหลายคนมักสวนผักของผม สวนผักที่อยู่ข้างนอก อืม มะเขือผมช่วงนี้กำลังดกเลยจ้ะ กะเพราบ่เผ็ดเลย เดี๋ยวผมออกไปเอามะพริกดีกว่า เดี๋ยวออกไปเอามะพริกแป๊บนึงจ้ะ ออกไปเอามะพริกแป๊บนึง มาแล้วทุกคน บ่ล้างดอกจ้ะ ฝนตกใส่อยู่บ่เป็นหยังดอก นี่ ผมก็จะกิน เอามากัดพอให้มันจวดจ้าดนะจ๊ะ จวดจ้าดของจริงจ้ะ ไม่ได้ ไปเอาน้ำก่อน จวดจ้าดเกินคำบรรยาย อันนี้จะเป็น เป็น ชาจ้ะ ชาเขียว ชาผสมน้ำตาลนั่นแหละจ้ะ อืม จวดจ้าดสุดๆ ผมเป็นคนที่มักนั่งคัดสมาธิกินข้าวด้วยจ้ะ โทษหลายๆ ข้าวก็ฮ้อน เป็นคนกินง่ายๆค่ะ กิน กินอิ่มแล้วก็ไปไป <laughs> อืม เดี๋ยวมื้อนี้ หลังจากที่กินข้าวแล้ว พอดีว่ามีนัดกับ อืม สามีไว้ สามีปอมน่ะ เพิ่นน่ะอยากสนับสนุนปอมเด้อจ้า เพิ่น เพิ่นเห็นว่าปอมน่ะ เริ่มที่จะอยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลง YouTube แบบนี้น่ะนะค่ะ เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยเห็น เห็นปอมพยายามตัดต่อ ตัดต่อคลิปใน ในมือถือ ในมือถือน้อยๆ เพิ่นก็เลยว่า โอ๊ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง iPad เผื่อว่ามัน มันสิตัดง่ายขึ้น มันจั่งอิหยังขึ้น ถ้าเธอสิอยากเฮ็ดจริงจังนั่น เพิ่นก็ว่าแบบนี้นะ เพิ่นก็สนับสนุนหนูดีๆเด้อค่ะ อืม มีเพื่อนๆคนใดที่กำลังหาพยายามหารายได้ใน Facebook อยู่บ่คะ ที่เป็นคลิปรีลคลิปหยังแบบนี้นะนะคะ ปอมก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังพยายาม <laughs> ตอนนี้ปอมได้เครื่องมือมาได้เป็นโบนัสค่ะ ได้เป็นโบนัสแล้วก็เป็นโฆษณาในโฆษณาในคลิปสั้น แต่ว่าคลิปยาวปอมยังบ่ได้นำเขา อืม ตุกถ้าถามว่าเผ็ดไหม เผ็ดอะ แต่ว่าเผ็ดในที่นี้คือ เผ็ดแซ่บ เผ็ดอร่อย มันแซ่บเด้อ มันเป็นหอมๆนะนะจ๊ะ มัน มันเป็นมะพริกที่เขาเอาไว้กินกับแหนม อืมสุดท้าย แบบรสชาติมาก อืม พูดถึงการหารายได้นะจ๊ะ อืม ปอมนะ ได้ ได้ค่าโฆษณา ได้โบนัส ได้โบนัส โบนัสปอมได้มาประมาณ สิบเดือนแล้วจ้ะ ได้ประมาณสิบเดือน สิเข้าเดือนสิบเอ็ดละ แต่บ่รู้ว่าปอมจะได้ จะได้ต่ออยู่บ่นะ แต่ว่าจะเข้าเดือนสิบเอ็ดแหละ กะเดือนนึงกะรายได้ของปอมก็บ่หลายค่ะ ก็บ่หลายก็พอได้ พอได้ซื้อ พอได้ซื้อมะฮุ่งตำ มะฮุ่งอยู่นี่แพงแพงทุกคน เห็นพี่ๆบางคนบอกว่า บางคนก็เอา เอาหมากอันนั้นมาตำหมากหมากฟักแมวน่ะนะจ๊ะ บางคนเอาหมากฟักแมวมาตำ บางคนเอาก้านก้านบรอกโคลี แล้วก็มีบางคนเอา เอาหยังอีกอะตำตำแทนมะฮุ่ง มีหลายอย่างค่ะ มีหลายอย่างที่สามารถตำแทนมะฮุ่งได้แล้วก็แล้วก็บอกว่าแซ่บพร้อม แต่ว่า ยังบ่เคยลอง เดี๋ยวต้องลองละ <laughs> บางคนอาจจะแค้นใจในการกินของปอมด้วยจ้ะ ปอมโทษหลายๆ <laughs> ปอมกินปกติแบบใดปอมก็ก็กินแบบนั้นเลยอะปอมบ่ได้แบบ ยังบ่ยังบ่รู้จักแบบต้องมาเซตกล้องแบบใดต้องกินแบบใดให้มันเป็นตาแซ่บแบบเนี้ยนะจ้ะปอมก็กินของปอมปกติแค่ตั้งกล้องถ่าย <laughs> ขอโทษหลายๆด้วยจ้า ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบบางคนแบบ ขัดใจแบบนี้นะ เดี๋ยวปอมก็จะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆได้จ้ะ พริกเบิดละ ผมยังไม่ได้ทำงานนะทุกคน อ่าปอมมา สกลนครเอ้ย ปอมมาอเมริกาด้วยวีซ่า เค วัน นะคะ มาด้วยวีซ่า เค วัน แล้วก็มาถึงแต่งงานภายใน เก้าสิบ วัน ยื่นขอกรีนการ์ด ตอนนี้ก็ได้กรีนการ์ดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ทำงานค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า สิไปเฮ็ดงานก็ไปได้คือกันจ้าแต่ว่ายังบ่มีแผนที่สิออกไปเฮ็ดงานเนาะ ขอให้ภาษาเก่งกว่านี้ก่อน ขอให้อะไรหลาย ๆ อย่างลงตัวกว่านี้ก่อนเนาะ เอ่อ เดี๋ยวถ้าอย่างใดก็เดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยๆเด้อจ้าว่าชีวิตปอมในอเมริกาสิเป็นแบบใดต่อไปเนาะจ้าทุกคน ปอม เดี๋ยวปอมกินแล้วปอมก็จะไปแต่งตัวสิพากันออกไปข้างนอกแล้วจ้าพอดีว่านัดกันกับสามีไว้ว่า เอ่อสิพากันไปซื้อของนะจ้ะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณ